เขาเล็งเห็นอย่างแน่นอนว่าผลงานเนี้ยแท้จริงแล้วใครเป็นคนทำ
อืมอ่า
เขาอาจจะให้เป็นรายได้มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในช่องโห
โหราวิวัฒน์
ราวิวัฒน์ อาจารย์เบญจาค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ
มาถึงราศีตุลกันละ
ราศีตุลนะครับ วันนี้เราจะว่ากันด้วยราศีตุลนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับผม
ราศีตุลค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
อือหือครับผม
หรือว่าผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาราศีมาแล้วนะคะ ลัคนาราศีของท่านก็คือเป็นชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะ
อืมโอเคครับผม ก็แคปชั่นประจำเดือนมิถุนาของชาวราศีตุลนะครับ ก็คือลุยงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ
อืม ใจต้องนิ่ง
ใหญ่ยังไงนิ่งยังไง นิ่งอยู่ไหมนิ่งไหวไหมอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะลุยงานใหญ่แน่นอนอ่ะเรื่องงานแน่นอนนะ
อืม
ก็เริ่มเรื่องงานที่น้องแอน
ก็ ได้ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนมิถุนายนถามว่าเรื่องงานโดดเด่นไหม ก็จะบอกว่าเรื่องงานโดดเด่นเลย โดดเด่นในที่นี้คือโดดเด่นเพราะว่าได้รับความรับผิดชอบค่ะพี่หมื่น ในเดือนมิถุนายนเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลที่ทำงานประจำก่อนละกัน คนที่ทำงานประจำเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับความรับผิดชอบที่เป็นงานเป็นงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่างานนี้เองนะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะได้รับมาจากผู้ใหญ่มอบหมายให้คุณอีกที หมายความว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยสั่งงานผู้ใหญ่ของคุณมา แล้วผู้ใหญ่ของคุณมาในสายงานของคุณเนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าคุณเนี่ยมีความรู้มีความสามารถที่สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าสำหรับตัวคุณเองก็อาจจะมองกลับอีกมุมนึงเหมือนกันนะ
อือฮึ นะ
มองว่าอืมนี่งานหรือภาระ
อืม
เออนี่งานหรือภาระ บางทีความรับผิดชอบกับภาระเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ พอได้รับมาแล้วก็จะรู้สึกว่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไง จะต้องทำยังไง แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณมาดูคลิปนี้แล้วนะคะ ทำเถอะ ในสิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นหน้าตาของคุณ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้หน้ากับงานนี้ แต่ว่าผู้ใหญ่ในสายงานของคุณ
อือฮึ
ในส่วนที่เขาดูแลคุณอยู่เนี่ย เขาเล็งเห็นอย่างแน่นอนว่าผลงานเนี้ยแท้จริงแล้วใครเป็นคนทำเขาอาจจะให้เป็นรายได้มา
อื มอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะลุยงานใหญ่ใจคุณต้องนิ่ง อีก อีกมุมหนึ่งค่ะพี่หมื่นสำหรับใจต้องนิ่งเนี่ยคือ
ครับ
ดาว ดาวเกี่ยวกับการพูดการเจรจาเนี่ยไปอยู่ในมุมมรณะ
มรณะ
พอไปอยู่ในมุมมรณะปุ๊บ
ครับ
ถ้าเกิดว่าในสิ่งที่คุณรับมาเนี่ยคุณพูดไม่ดี หรือเจรจาสื่อสารให้มันผิดทางไป กลายเป็นว่าแทนที่งานนี้จะดีกลายเป็นผลเสีย เพราะฉะนั้นการที่ดาวการสื่อสารเนี่ยอยู่ในมุมมรณะ คุณต้องนิ่งเงียบ นิ่งเงียบแล้วก็ใช้สติ ใช้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยให้ได้
อ่า
แอนเชื่อว่าอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราได้ รับผิดชอบอะไรสักอย่างอะมันต้องมีการเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นคุณสามารถที่จะทำได้เว้นแต่ว่าคุณแบบ
อือฮึ
งอแงเองอะงอแงเองงี่เง่าเองรู้สึกไปเองแบบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พูดถึงชาวราศีตุลหรือพูดถึงตัวเอง
ตัวเอง <laughs> เว้นแต่ว่าตัวคุณเองเพราะแอนเนี่ยก็เป็นชาวราศีตุลเหมือนกันเข้าใจชาวราศีตุลว่า
อ๋อโอเค
มันทำงานด้วยอารมณ์อะเออ feel ในการทำงานมันจะต้องแบบอารมณ์ติดๆหน่อยอยากทำก็ค่อยทำอะไรเงี้ยแต่ว่าชาวราศีตุลนะคะในเดือนมิถุนายนขอให้ทำด้วยความตั้งใจเอาอารมณ์วางไว้แล้วก็เอาเหตุผลถ่วงให้มากนะคะ
อืม อันนี้บอกตัวเองใช่ไหม
อันนี้พี่หมื่นสอนแอนมาทุกวันกรอกหูไม่ใช่ว่าแอนสอนตัวเองได้เหมือนกันนะคะก็ต้องคอยมีผู้ใหญ่ที่แบบว่าให้คำแนะนำด้วยเหมือนกันก็
อ๋อโอเค
ชาวราศีตุลประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่กำลังกังวลในสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบอยู่แอนขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจว่าเฮ้ยในสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จและมันจะส่งผลดีกับคุณในอนาคตค่ะ
ถ้าจะสรุปย่อง่ายๆสำหรับเดือนมิถุนายนของชาวราศีตุลนะฮะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก
อืม อืม
ในเรื่องของคำพูดเนี่ยประโยคนี้ประโยคเดียวคือตอบได้หมดเลย อืม คราวนี้มาในเรื่องของการเงิน นะครับอย่างที่อย่างที่น้องแอนบอกเมื่อกี้โปรเจกต์ใหญ่มันจะมาพ่วงแต่น้องแอนปิดไว้ไม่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 ได้ติ่งออกมาว่ามันจะเกิดผลประโยชน์อะไร สิ่งที่น้องแอนบอกอ่ะมันจะมาพ่วงถึงในเรื่องของการเงิน
การเงิน
ใช่มันจะไม่แค่การเงินในเรื่องของโบนัสหรืออะไรที่ที่ที่พี่ว่าเมื่อกี้แต่มันจะเกิดผลประโยชน์ณเดี๋ยวนั้น
อืม อืม
อย่าลืมว่าสิ่งที่แอนทำก็คือ C ทำ A เห็น A อาจจะยืนเดินมาผ่านโต๊ะแอน มือไพล่หลังมาแล้วถือซองขาวๆมาอันนึงไม่ใช่ไล่ออกนะ
โอ้โหชิบหายเลยอุ้ยขอโทษค่ะ
แล้วแล้วดีด แล้วดีดใส่แอนดีดดีดใส่มือแอนฟึบแอนก็นั่งอยู่ทำงานอยู่ดีดเอาเอาซองนั้นมาวางปุ๊บแล้วก็เดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไร
อืม อืม
แอนเห็นซองอันดับแรกเลยเห็นซองตื่นเอาแล้ว ทำไมมันสีนี้วะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็โอเคนะถ้าให้เป็นซองสีชมพูนี่เสียตังค์แน่ๆเลยนะงานแต่งถูกปะ
อืม
ถ้าซองสีครีมสีเหลืองนี่ก็เสียตังค์แน่ๆอีกงานบวชแต่ถ้าสีขาวมันต้องลุ้นเราจะบวกหรือลบ
อืม
พอเปิดซองขึ้นมาจ้าเอ๋เลยมันคือเงิน มันคือรายได้พิเศษที่แอนจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่
ว้าว อืม
นะที่สูงขึ้นกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของแอน เป็นเงินที่จะได้แล้วได้แน่นอนด้วยในเดือนในเดือนมิถุนาโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนไปแล้ว
อืม
นะครับนี่นี่นี่คือในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่ทำงาน แต่ในกรณีของคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ฟรีแลนซ์
จ้าหรือมีทำที่เป็นโปรเจกต์โครงการของตัวเองหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ตาม มันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก
อืม
เงินมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกันคือมีผู้หลักผู้ใหญ่มายื่นหยิบยื่นผลประโยชน์มาให้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานนะนี่ผลประโยชน์เลยนะ
อืม
ผลประโยชน์อาจจะมาก่อนงานด้วยซ้ำเอาเงินไปก่อนแล้วทำให้หน่อย
อืม
มัดจำให้ก่อน
โอ้ยถือ
ก้อนใหญ่ด้วยแล้วทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นเอง
ถือว่า ถือว่าราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี่
เป็นเดือนที่ก่อเกิดรายได้อย่างชัดเจน
อื้อหือ
นะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็จะประมาณนี้
สำหรับเรื่องของความรักค่ะ ความรักในมุมความรักนี่ คนมันจะมีคู่ห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่
ไอ้ยะ
<laughs> ถ้าคนที่มาชมชาวราศีตุลนะตอนนี้นะคะ คืออารมณ์ส่วนตัวล้วนๆ
โอ้โห
อ่ะ มาสู่เรื่องของความรักสำหรับชาวราศีตุลค่ะบอกเลยว่าคนจะมีคู่ห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่เนาะเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ
ฮะ อืม อืม
มีเกณฑ์ที่จะได้กำลังใจจากคู่ครอง ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ
อืม
จากคนที่เขาเข้ามาหาเราไม่ว่าจะมาเป็นคู่กันแล้ว หรือว่ามาเป็นคนที่คบหาดูใจ
อันนี้กรณีคนโสดอ่าครับ
ใช่ค่ะ ในกรณีคนโสดเนี่ย ถ้าเกิดแบบคบหาดูใจหรือคุยกับใครอยู่เนี่ย ในเดือนนี้คุณก็จะได้กำลังใจจากเขาเป็นพิเศษหรือได้รับการสนับสนุน
อืม
ได้รับการเกื้อกูล แต่เกื้อกูลในที่นี้คือเหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรหรือในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เขาเป็นกำลังใจและเข้าอกเข้าใจเราได้เป็นอย่างดี
อ่าฮะ
ส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็คล้ายๆกันเลย ก็คือว่าคนรักของคุณเองเนี่ยจะให้กำลังใจคุณ จะเข้าใจคุณ ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณเจอ มันอาจจะเป็นงานที่กดดันเวลากลับบ้านไป อย่างน้อยก็ได้ได้มีคนอีกหนึ่งคนที่คอยรับฟังคุณนะคะ ถ้าเกิดในเดือนเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่รับฟังจริงๆ มันแล้วแต่ว่าพื้นดวงของคู่คุณจะเป็นยังไงเนาะ อย่างน้อยก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งหรือบาดหมางอะไรกัน
อืมมันมันก็จะมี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 ทริคอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลโดยเฉพาะชาวราศีตุลที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะน้องแอน
อืม <coughs> ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าในกรณีที่งานหรือหรืออะไรก็ตามที่เราทำอยู่โดยเฉพาะชาวราศีตุลเนี่ยติดขัดหรือมีปัญหาการไปถ่ายทอดหรือว่าระบายหรือว่าไปไปพูดให้คนรัก
อืม อืม
ฟังรับรู้คุณจะได้อีกแง่มุมหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งอีกวิธีหนึ่งที่ที่คุณอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ซึ่งซึ่งตัวนี้น้องแอนไม่เห็นแน่นอน
อืม เดี๋ยวใจเย็น
อืมอ่าฮะ
มิถุนาแอนอาจจะไม่ต้องคุยกับพี่หมื่นแล้วก็ได
เออ้
มิถุนาอาจจะมีคนมานั่งคอยอยู่หลังกล้อง
อืม เนี่ยทีถ้าถ้าน้องแอนคาดหวังอย่างนั้นพี่ว่าน้องแอนต้องนั่งคุยกับพี่ตลอดชีวิตแน่ๆเลยอะดูแล้วอะนะ
<coughs> <laughs> พี่หมื่นพูดคำนี้ตลอดค่ะ แต่จะเป็นเฉพาะแอนคนเดียวนะคะ
<laughs>
ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นชาวราศีตุลที่จะต้อง
อืม ครับ โอเค
นั่งอยู่กับพี่ชายอย่างนี้ไปตลอด
ฮะก็โอเคเรื่องความรักก็ประมาณนั้นเนาะครับคราวนี้ในเรื่องของสุขภาพนะครับ
<chuckles> อ่ะ <coughs> ค่ะ
สุขภาพชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยโรคภัยไข้เจ็บที่มากับทางอากาศนะครับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลมต่างๆแน่นอนเรื่องฝุ่นเรื่องละอองหรือแม้กระทั่งโรคที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับต้องต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากแมสเอยแอลกอฮอล์เอยต้องต้องพกติดตัวตลอดเวลา
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับดวงตา
อ๋อค่ะ
ดวงตามีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคตา ตาเจ็บ ตาแดง ต้ออะไรหรืออะไรต่างๆนะครับ เจ็บหรือว่าเป็นกุ้งยิงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ เอ่อ หลอดลม ระบบหายใจต่างๆ
อืม
ทางเดินหายใจต่างๆ มันก็จะไปพ้องกับ เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บที่เขากำลังฮิตอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
ไปไหนก็พยายามหายใจน้อยๆ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไปไหนเนี่ย
โอ้ยยิ่งอย่างน้องแอนนี่ต้องใช้ลมเยอะ <laughs> ต้องใช้อากาศเยอะเลยนะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีทุนาแอนมีคนหลังกล้องพี่หมื่นจะเป็นคนแรกที่แอนจะบูลลี่คืน
<laughs> โอเค
อ่ะ
ก็
โอเคไปไหนก็คือเดินทางให้น้อยๆดูแลตัวเองให้มากๆที่พี่หมื่นจะบอกก็คือประมาณนี้
สุขภาพ ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ครับ หลักๆคือโรคภัยไข้เจ็บหลักๆ ใหญ่ๆ ใจ เอ่อ ที่เป็นโรคแบบชัดเจนใหญ่ๆเลยจะไม่เท่าไหร่นะ ก็จะมีแค่ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อืม ได้ค่ะก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดของการแบบดูแลสุขภาพนั่นคือการดูแลตัวเองก่อนที่แบบคุณหมอจะดูแลเราหรือใครก็ตามจะดูแลเรา
ครับ ครับ นะ อืม
<laughs> ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีตุล
ครับ ชาวราศีตุลหรือว่าท่านใดก็ตามที่ชมคลิปเราอยู่นะครับ
อืม
สนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ปรึกษาเรื่องดวงชะตาเอ่ย
ค่ะ
ฤกษ์ผานาทีมงคลเอ่ย หรือว่างานมิงานพิธีกรรมต่างๆนะครับ
อือฮึ
เรายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับ
สามารถติดต่อตามช่องทางที่แอดมินขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ช่องทางที่ติดต่อได้รวดเร็วทันใจลูกค้าที่สุดนะคะ หรือว่าลูกดวงของเราที่สุดนั่นก็คือช่องทาง ไลน์ แอด
ไลน์แอดครับ
ไลน์ แอดนั่นเองนะคะ แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็แอดแล้วก็คือแอดไว้อย่างนั้นนะคะ
ครับผม
อย่าเผลอไปบล็อกนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้รับการติดต่อเพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราจะมี
อือฮึ
แจกวัตถุมงคลหรือว่ามีคำแนะนำเนี่ยทุกๆสัปดาห์
ครับ อืมครับผม
ก็กดติดตามเพจ
อือฮึ
โหราวิวัฒน์ช่องโหราวิวัฒน์และ ไลน์ แอดโหราวิวัฒน์ได้เลยค่ะ
อ่าครับผม ครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขออวยพรให้กับชาวราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุล หรือท่านใดก็ตามนะครับ ที่ชมคลิปเราอยู่
รับพร
<laughs> นะฮะ ก็ขอให้ท่านได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆ งานใหญ่ๆ นะครับ ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ ตามที่ท่านควรจะได้
อืม
นะครับ แล้วขอให้ท่านไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ยากไม่จน ขอให้มีทุกอย่างเลยแล้วกันนะฮะ
อืมได้ค่ะ ก็ขอให้ความอดทนของ ชาวราศีตุลนะคะประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้ดูไปแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีใครอยู่เคียงข้างกายเคียงข้างใจ
ครับ อืมครับ
ในเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีตุลที่จะได้รับกำลังใจดีๆตลอดทั้งเดือนนะคะ
อืม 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 อืมเน้นเนาะอืมครับ
อวยพรให้ลูกเพจ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะก็อย่าลืมแคปชั่นนะครับชาวราศีตุลนะครับลุยงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับผม
ลุยงานใหญ่ใจต้องนิ่ง สวัสดีค่ะ